สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผม Tanisorn นะครับและนี่คือ Silent Hill 3 ตอนที่ 18 แล้วครับ โอเค อะไรเนี่ย Somehow I remember this stained glass ฉันนึกถึงไอ้กระจกนี้ได้อะ มันแสดงถึงพระเจ้า ผู้ชายและผู้หญิงแล้วก็คนที่ให้กำเนิดเธอขึ้นมา ฉันเคยมาที่โบสถ์แห่งนี้ เมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันมาบูชาพระเจ้าแล้วก็ สวดภาวนาขอคำตอบต่างๆจากพระเจ้า แต่นั่นไม่ใช่ฉันนี่ ตอนนั้นคืออาเลซ่าเมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็ก แต่ยังไงซะ การสวดภาวนาของฉันก็ได้คำตอบ โอเคนะผมตอนนี้คือเหมือนความทรงจำของอาเลซ่านะครับกับเฮเธอร์กำลังจะมาผสมมันนะ อารมณ์ประมาณนี้มันซ้อนทับนะครับเรียกว่าซ้อนทับดีกว่า โอเค โอ้ยที่ไหนเนี่ย ชื่อทำไมมุมกล้องแปลกๆจังวะ <laughs> อะไรอะเดี๋ยวมีอะไรอะ map เหรอ What อ๋อโอเคนี่คือ map เราออกมาทางนู้นโอเคแล้วก็ โอเคมีนี่เป็น map เหรอไอ้ชื่อ map โคตรเด็กเล่นเลย <laughs> โอ เค เข้าได้ อะไรอะ ห้องสารภาพอันนี้เป็นห้องสารภาพบาปนะครับในโบสถ์ พวกชาวศาสนาคริสต์ก็จะมาสารภาพบาปกัน มีอะไรอะ โอ้พระเจ้า ได้โปรดให้อภัยข้าด้วย ผมรู้ว่าผมนำความตายมาสู่บาปนี้ และผมจะต้องรับมันไว้ และด้วยความตายของผมผมก็ดีใจที่จะ ทำให้จิตใจกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ได้โปรด ช่วยชำระล้างบาปผมด้วยความเมตตาด้วยเถิด ให้ฉันได้เห็นลูกของฉัน ครั้งหนึ่ง ที่ประตูทองนั่นประตูสวรรค์เงี้ยเหรอ ช่วยส่งฉันไปที่ที่ไม่ใช่นรกด้วยเถิด แต่เป็นสิ่งที่มันเป็นแบบที่ที่ชอบ <laughs> และทำให้ฉันได้ ชำระบาปด้วยเถิด ฉันจะ ยืนต่อหน้าไฟบรรลัยกันแล้วก็ ให้พวกเขาเผาฉันเลยโอ้ได้โปรดพระเจ้า ให้อภัยฉันด้วยเถิด ฉันขอโทษที่แก้แค้นมาอย่างนั้น ช่วยส่งวิญญาณของ ฆาตกรที่ฆ่าลูกสาวฉัน ได้โปรด ดูแลดวงวิญญาณของลูกสาวฉันด้วย ผู้ที่ถูกพรากชีวิตไป พระเจ้า ฉันเป็นเด็กแท้ๆ ที่ต้องมาสั่นกลัว แล้วก็ถูกจ้องที่จะเอาชีวิต ฮะ วิญญาณของฉันมันสั่นกลัว ฉันต้องการความเมตตาของคุณที่ไร้ที่สิ้นสุด ได้โปรดให้อภัยฉันด้วย คืออะไรวะ กูแล้วแสงตาบอดชิบหายเลย <laughs> ทำอะไรอะสารภาพบาป มาไงต่ออะ โอ้ยมีเรื่องคำตอบด้วยเหรอ โอเคให้อภัยก็ได้ แล้วมีเลือกช้อยด้วยวะ <laughs> ฉันให้อภัยเธอ อืม อะไรแค่นี้เหรอ ไม่เห็นมีอะไรพูดต่อเลย <laughs> โอเคเรียบร้อย ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วตอนนี้ ไม่พูดครับเจ็บคอว่ะ <laughs> กูก็เล่นไปหมดไอ้ ห้องนี้เข้าไม่ได้โอเค เฮ้ยทำไมที่มันคุ้นๆอย่างวะ เฮ้ยนี่มันที่เดียวกับภาค2เลยนี่ว่า ที่เป็นโบสถ์นะครับแต่ของภาค2อะงงกว่านี้อีก อันนี้แค่ภาค1เอ้ยภาค3เลยไม่ค่อยงงเท่าไหร่ ทำไมมาภาคนี้งงจังวะ เฮ้ยมาภาค2งง <laughs> ภาค3ไม่งงนะภาค3มันเป็นดูดิ ภาค3มันเป็นแบบที่ที่เดียวอะ แมปไม่ใหญ่มากมั้ง อะไรอะ สวัสดีครับนี่เรียกสเต็ปเทพไปน้อง ปิดไฟเดิน อะไรวะ โอ้โห แดงจ้ามาเชีย <laughs> แดงจัดเชีย อะไรอะอุ้ยเชี่ยสัตว์ ตกใจหมดเหี้ย <laughs> ที่ไหนอะ นี่มันที่ไหนเนี่ย อะไรอะตะเกียง นี่มันเป็นผ้าห่มนี่ โอเค อะไรมีอะไรเก็บด้วยอะ Cassette tape อะไรอะอันนี้เป็น นี่มันมีเศษกระดาษไฟล์อยู่ อ๋อ แล้วก็ฉันรู้สึกว่ามันจะถูกเขียนด้วย ลายมือแล้วก็ถูกตีพิมพ์ copy ต่อมา อะไรเนี่ย โอเค จากการอะไรวะ สิ่งที่เรารู้จักในนามของ The Halo of the Sun ฉันได้ยินมาว่าไอ้สัญลักษณ์นี้มันเป็นเหมือนลัทธิศาสนาอะไรสักอย่าง มีสองนิกายเหรอ อ๋อ เป็นเพื่อการกุศลแล้วก็เพื่อ การช่วยเหลือนะ โอเค จะมี Inner Circle นะครับ 3 วงกลมอยู่ด้านในสัญลักษณ์นั้นนะครับ ซึ่งก็ หมายถึงปัจจุบัน อดีต แล้วก็อนาคต โดยปกติแล้วไอ้สัญลักษณ์นี้ถูกวาดด้วยสีแดง แต่ต่อมาก็ ถูกวาดด้วยสีดำไม่ก็สีอื่นๆ แต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ย มันจะถูกย้อนกลับมา ซึ่งหมายถึงว่า เป็นการคำสาปของพระเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามนะ อ๋อ ถ้ามาเอาสีน้ำเงินมาเขียนสัญลักษณ์นี้นะครับ มันจะหมายถึงการสาปแช่ง โอเค มันมีลัทธินะฮะ ลัทธิ อะไรสักอย่าง มันห้องนอนใครวะเนี่ย จุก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 นี่เขาเรียกว่าจุกไอ้น้อง เข้าได้ โอเค ไอ้เชี่ยไม่ทำมันน่ากลัวจังวะ โอ้ยแมปโอ้แมปอ๋อโอเคโอเค เรามาทางนี้ โอเคโอเค เราออกไปทางนู้นมา อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็ มีทางใต้ดินด้วยเหรอ ชิบหายละ เสียงอะไร เสียงอะไรอะ รูปนี้มันเหมือนรูปเทวดาเลย ไม่มีอะไรพิเศษ ทำไมมันกดดูได้วะ ไม่รู้ช่างมันแล้วกัน อะไรวะ เสียงอะไรอะ เสียงเฮียอะไรอะคำถามแรกคือเสียงเฮียอะไรตอนเนี้ย อุ้ย อะไรเนี่ย ไอสัญลักษณ์นี่มันหมายถึงการฟื้นคืนชีพ ซึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่เขียนไว้ในกระดาษ ความตายไม่ใช่จุดจบ ก็ฉันก็คิดว่าดีนะ ถ้าถามฉันอย่างนั้น แต่ก็ขอบคุณไอ้สัญลักษณ์การฟื้นคืนชีพนี่นะ ถ้าฉันตายแล้วก็อเลซ่าก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่ ในตัวฉันก็ได้ แต่รู้ไหม ฉันก็คิดว่าฉันก็เริ่มที่จะ ปวดท้องละ <laughs> ไอ้เหี้ยจุด save อันนี้คือจุด save เหรอ <laughs> ทุกคนดูจุด save ดิ ไอ้เหี้ยจุด save เบ้อเร่อเลย <laughs> โคตรใหญ่อ่ะ อันนี้อะไร Saint Jennifer Unwavering Faith Under Death Abyss โอเค ช่างแม่งไม่อ่าน <laughs> อ๋อ นี่เป็นห้อง save เหรอ โอ้ยดูห้อง save โคตรใหญ่ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย เป็นห้อง save เยอะหรือเปล่าวะ หรือมีวะ ลองดูดิ โอเค ไปกลับดีกว่า ออกซ้าย โอเคเจอห้อง save แล้วหนึ่ง เสียงอะไรวะ กูสะดุ้งไหมเนี่ยอันนี้เสียงอะไรกูสะดุ้งมากเลยเนี่ย Dark Last Notebook คืออะไรอ่ะ อ๋อนั่นน่ะเมื่อกี้นี่มาอ๋อ โอเค ป่ะ นี่อะไรอ่ะเอานี้ไปไม่ได้โอเค เดี๋ยวออกไปเลี้ยวซ้าย เนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้าย อุ้ยมันเล็งอะไรวะ โอเคประตูล็อกโอเค เฮ้ยทำไรทำไรทำไร ไปแล้วจะมายุ่งกู อุ้ยเหี้ยสัตว์ตกใจ ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งเลยเดี๋ยว ตกใจอันนี้ตกใจจริง เสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียงฝั่งโน้นโอเค ประตูอะไรล็อกอ่ะมันใช้อะไรเปิดอ่ะ อะไรอ่ะกุญแจเหรอ แล้วกุญแจจากไหนอ่ะ ไอ้การ์ดที่ทำอะไรได้เนี่ย เออการ์ดที่ทำอะไรได้วะ ไม่เดี๋ยวสักครู่ มันคือการ์ดไพ่ทาโร่เหรอ โอเคโอเค แสดงว่าทางนี้ต้องล็อกเลยเราต้องไปทางอื่นเดี๋ยว งั้นแสดงก็อยู่แถวนี้แหละเส้นทางอยู่แถวนี้แหละ โอเคเปิด speed แล้วโคตรหน่วงเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> ว่ะ น่าจะห้องซ้ายแหละ ผมเดาว่าห้องซ้ายนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เสียงเหี้ยอะไรวะ ใครหายใจอะ เสียงเหมือนใครหายใจอะตอนเนี้ย โอ้น่ากลัว น่ากลัวจังเลยอะ เซนต์อเลซ่า พระแม่ของพระเจ้าลูกสาวของพระเจ้า ลูกนี้นี่มันฉันนี่ ฉันกำลังอุ้มเด็กคนนั้นอยู่ และเด็กนั่นก็ถูกอุ้มอยู่ นั่นมันฉันนี่ ที่ ต้องการจะตายแล้วก็ สิ้นหวัง เมื่อ17 ปีก่อน และนั่นก็คือฉัน ผู้ที่แสวงหาชีวิต ฮะ คืออะไรวะ อันนี้ไม่มีรูปโอเคอันนี้อะไรอะ เซนต์นิโคลัส มือปาฏิหาริย์หมอแห่งพระเจ้า อ๋อโอเค ผมก็มีมือปาฏิหาริย์เหมือนกันนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก อันนี้เป็นเซนส์เจนนิเฟอร์เนาะ เออเนาะ ศรัทธาที่ไม่มั่นคง ความตาย ที่อยู่ใต้คมดาบ แล้วกูต้องทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำไมต้องพูดว่าเหลียว เดี๋ยว มันมีอะไรอ่ะ ทำไมเฮเธอร์ถึงบอกว่านี่มันใช่ไพ่ทาร์ลอตจริงๆเหรอ ไม่รู้ดิ ใช่จริงเหรอ เอา save อีกรอบดิ <laughs> ไม่มีอะไรนะอยาก save อีกรอบ โอเค ไป ก็จะเหลือทางไหนวะ นี่กูทำอะไรเนี่ย กูเริ่มงงแล้วเนี่ย <laughs> เริ่มหลงทางแล้วเนี่ย กูทำอะไรเนี่ย แล้วเฮเธอร์มองรูปทำไม แล้วมันให้วิดีโอเทปมาทำไมวะ นะลองดูนะ อันนี้มั่วๆนี่มั่วนะ โอเค ไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร รูปนี้มันเหมือนเทวดาที่กำลังบินอยู่บนสวรรค์ ซึ่งไม่มีอะไรพิเศษ แต่ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่หลังรูปนี้ ผู้หญิงคนนี้กำลังร้องไห้ แล้วก็ย่ำก้าวต่อไปในความสิ้นหวัง ที่อยู่เหนือทุกสิ่ง คุณอยากจะย้ายภาพนี้ไหม ย้ายสิ <laughs> กูจะเก็บไว้ทำไมอะ <laughs> โอเค ไป อะไรอ่ะ โคตรหน่วงเลย โอ้ โอเค ว่าที่ไหนอ่ะ ทำไมมันอะไรจังวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ย อุ้ยนี่ อุ้ยนี่ก็จะสเต็ปเทอุ้ย อุ้ย ไม่โดนนะ เอ้า โดนได้ไงวะ จะวิ่งมันจะวิ่งไหมมันไม่วิ่ง โอเค มันไม่วิ่ง วาย ไม่โดน วาย วาย โอเค นี่ห้องอะไรอ่ะ ห้องสมุด ห้องสมุดมีอะไร Silent Hill เทพเจ้าโบราณของ Silent Hill ที่ดูศึกษา แล้วก็บูชาผ่านกันมา เป็นพูดได้ว่าเป็นเต็มปาก อะไรวะ มันไม่มีอะไรลัทธิใดที่จะเปลี่ยน อ๋อ โอเค แล้วเมื่อศาสนานั้น โอเค บูชาสิ่งใดอย่างหนึ่งจนแบบจนถึงขั้นลึกซึ้ง จนส่งผลอิทธิพลต่อไปสู่คนอื่นได้ จากชาวคริสเตียนทั้งหลาย อ๋อ มันเปลี่ยนความเชื่อของชาวคริสเตียนได้ ยกตัวอย่างเช่น การแลกเปลี่ยนทางศาสนาอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องเทพเจ้า เรื่องชื่อ เรื่องโอ้อะไรเยอะแยะ เทวดาผีสางนางไม้ <laughs> กูไม่อ่านจบ เอาเป็นว่าคือไอ้เมือง Silent Hill เนี่ยนะครับ คือมันมีเทพที่บูชากันมาก่อนนะ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนแบบ เริ่มบูชาลึกซึ้งกันเรื่อยๆนะครับ เข้าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย โอเค เฮ้ย อะไรวะ ใครอะ หืม เหี้ยหนักกว่าเดิมอีก <laughs> ระเบิดขอโทษนะครับโอเค เฮ้ย สวัสดีครับ <laughs>
Hiya, Heather.
สวัสดีเฮเธอร์
You show up everywhere.
นี่คุณจะปรากฏตัวทุกที่ที่ฉันไปหรือไงนะฮะ
You make me sound
เออแต่ทำให้ฉันเหมือน
you want.
สิ่งที่ไม่อยากต้องการอย่างนั้นอ่ะ
Well, who are you anyway?
แล้วคุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
Haven't you realized that?
นี่เธอยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าฉันเป็นใคร อือฮึ
Yeah, you're on Claudia's side.
ใช่ ยังไงคุณก็อยู่ฝั่งคาวเดียอยู่แล้วนี่
Told you.
ฉันบอกว่าอย่าเอาฉันไปยัดกับไอ้ฝั่งเดียวกับไอ้ผู้หญิงบ้านั่น <laughs> ฉันไม่ใช่ผู้หญิงประเภทเดียวกับฉันไม่ใช่พวกเดียวกับมัน แล้วฉันก็
Well, you're
ใช่
loony yourself.
คุณดูสนุกคนเดียวคนเดียวเนาะ
It's true.
ความจริงก็คือ
We believe in
พวกเราเชื่อในเทพ
God.
องค์เดียวกัน
But I'm
แต่ว่าฉันค่อนข้างจะบ้ามาหน่อยนะ ค่อนข้างจะแบบคิดต่างฮะอะไรประมาณเนี้ย
So why did you help me out then?
แล้วทำไมคุณถึงช่วยฉันล่ะฮะ ถ้างั้นอ่ะ
Also part of trying to resurrect.
เพราะนี่เป็น ส่วนในแผนที่จะฟื้นฟูพระเจ้าใช่ไหม
It's not uncommon
ไม่มันเป็นสิ่งที่ผู้คน
worship the same God and still
บูชาไม่เหมือนกันเข้าใจไหม ถึงจะมีพระเจ้าองค์เดียวกัน แต่เราก็ยังมีความเห็นต่าง พระเจ้ากันเหรอ
Are you sure you don't mean devil?
นี่คุณไม่ได้หมายถึงปีศาจใช่ไหม โอ้ยจะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ
Point is,
ประเด็นก็คือ ตอนนี้
now I really
ฉันอยู่ฝั่งเดียวกับเธอนะ
your side.
<laughs> ไม่เชื่อคำโม้
I don't want
ฉันไม่อยากให้พระเจ้า
born.
เกิดด้วยซ้ำ
Wouldn't be
ไม่งั้นมันคง ไม่วุ่นวายขนาดนี้เข้าใจไหม
much too
มันจะเกินความคาดเดาของฉันไปเนี่ย
So you've been using me
นี่คุณก็ใช้ฉันไปหยุดคอเดียสิ
Claudia, is that it?
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
Do your own dirty work.
ทำงานสกปรกของคุณเองเถอะ
My dirty work?
งานสกปรกของฉันอย่างนั้นเหรอ
I think
ฉันคิดว่าเราทั้ง คู่
had our own interests.
มีความสนใจในเรื่องเดียวกันนะ
You hate her too, don't you?
เธอก็เกลียดใช่ไหมล่ะคลาวเดียนั่นน่ะ
You're the only one.
เธอเป็นคนเดียวที่สามารถ
Done.
จบเรื่องนี้ได้นะ
I don't have power.
ฉันไม่มีพลังแบบเธอหรอก เธอสองคนน่ะ <laughs> อีกอย่าง
I always hated
ฉันก็เกลียดไอ้
hot
นางคลาวเดียนั่นอยู่แล้วด้วย
wet.
<laughs> นางร้อนแรงนั่น <laughs> โอเค
Oh.
โอ้
Really?
จริงดิ
I'm just looking out for myself.
ฉันก็แค่ตามหาตัวเองน่ะ
Everyone does
ทุกคนก็ทำอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
it.
ค้นหาตัวเองน่ะ อือฮึ
Don't stand there looking so smug.
อย่ายืนอยู่เฉยๆแล้วก็ทำหน้ามึนงงสิ
Worst person in this room.
เธอเป็นคนที่ดูแย่ที่สุดในห้องนี้เลยนะ
You come here
คุณมาที่นี่
and
เพื่อที่จะร่วม
enjoy
สนุก
their blood
กับการหลั่งเลือด แล้วก็นั่งฟัง
and listening to them cry out.
ฟังพวกเขาร้องไห้ออกมา ตะโกนออกมา
You feel excited when you
เธอจะรู้สึกตื่นเต้น
step on
เมื่อได้กระทืบพวกเขา
snuff out their lives.
แล้วก็จัดการชีวิตพวกเขาซะ โอ้ไม่ใช่โรคจิตป่ะวะ
Talking about the monsters.
นี่คุณกำลังพูดถึงไอ้สัตว์ประหลาดใช่ไหม สัตว์ประหลาดอย่างนั้นเหรอ
They look like
พวกเขาดูเหมือนสัตว์ประหลาดสำหรับเธออย่างนั้นเหรอ ฮะ
Don't.
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหน้า
It's just
มันก็แค่มุกตลกนะ <laughs> ตลกพ่อง <laughs> กูไม่ตลกได้เลยเนี่ย เดี๋ยว จีโรคจิตไอ้ห่า ไอ้วินเซนต์นี่โรคจิตไอ้เหี้ย ดูทรงแล้วเนี่ย
By the way, I forgot to ask you.
ยังไงซะ ฉันก็ลืมถามเธอไปเลย
Did you get the seal of Metatron?
เธอได้ผนึกของเมทารอนมาไหม อะไรนะ
You don't have it?
เธอไม่ได้มีงั้นเหรอ
Leonard was carrying
เลียวนาถือมันไว้น่ะ เลียวนาด มันคือผนึกของเมทารอนอะไรสักอย่างนะครับ หมายถึงไอ้สิ่งนี้เหรอ
Yes, yes.
นั่นแหละใช่เลย
As long
ตราบใดที่เรายังมีสิ่งนั้นอยู่
that we're fine.
พวกเราจะไม่เป็นไร เอานี่ เอาสิ่งนี้ไป หนังสือ <laughs> ให้ทำไมกูเป็นคนไม่อ่านหนังสือ <laughs> ขออภัยในความหน่วงนะครับ โคตรหน่วงเลยตอนนี้ แต่ในคลิปมันไม่รู้ว่าจะหน่วงมันนะ <laughs> เนาะขอบคุณครับ มึงให้อะไรกูมาเนี่ย นะครับซีนโคตรนานเลย มันนานเพราะมันหน่วงนั่นแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก จริงๆมันไม่นานหรอก อือฮึ โอเค วินเซนต์ได้ให้สมุดเรามานะ เอ้ย หนังสือ อะไรไม่รู้ คุณได้หนังสือ กฎของกฎหมายของอีกโลกหนึ่ง คืออะไรวะ หนังสือพวกนี้กูไม่อ่าน บ๊ายบาย มีอะไรเก็บไหมเนี่ย หนังสืออะไรอะ ทาร์ลอฟฟอร์ดเบส โอเค ช่างแม่งไม่อ่าน <laughs> ไม่สน ผมสนแค่ว่าผมจะไปไหนต่อตอนนี้ โอเค เหมือนเราได้เดี๋ยวนะ สักครู่ โอเค โอเค เดี๋ยว เราได้ไพ่ทาโร่มา ได้ไพ่ทาโร่มา2โอเค ไม่เป็นไร อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือเวทมนต์รูปสามเหลี่ยม มันมีความแข็งแกร่งมากที่จะปกป้องแล้วก็ คลายผนึกของพวกเวทมนต์ต่างๆ มันถูกเรียกว่าไวรุ่น V I I วัยรุ่นที่7เหรอ วัยรุ่น โอเค หรือว่า Seal of Metatron อ๋อ เป็นผนึกที่ โอเค จะส่งผลให้เป้าหมายนั้น ก็หรือว่าคนดีหรือคนชั่วนะฮะ ก็คือ ผนึกได้นะครับ ผนึกได้ แล้วก็ โอเค เหมือนว่าจะ มีการใช้ที่ยากหน่อยนะ แต่ก็ ไม่ยากเกินไป แล้วก็ ทำไมสิ่งที่ถืออยู่นี่ถึงเรียกว่าเมทาทรอนน่ะเหรอ เพราะว่าหลังจากที่ เทวดาเมทาทรอน หรือเมทาทรอน โอเค หรือที่รู้จักกันในชื่อของเทพ Agent of God ผู้รับใช้พระเจ้าอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ โอเค โอเค คือไอ้สัญลักษณ์หานี่มันคือมันมีของดีนั่นแหละ ไป กูวิ่งละ Yo what's up Yo นี่คือเสียงเด็กวัด <laughs> เสียงเด็กวัดไงล่ะมึงล้มไปเลยเด็กวัดกู กระทืบด้วยเฮีย ทืบด้วยนี่นี่ โอเคตายง่ายกว่าเดิมนี่หว่า โอเคหมดละ คือกูมาเอาอะไรเนี่ยคำถามแรก คำถามแรกคือมาเอาอะไรตอนเนี้ยงงมากเลย เอาซ้ายขวาดีกว่าเอาขวาดีกว่า โอเค โอเคนะขอ save ก่อนนะฮะ โอเคเราตัด part ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะโอเค save โอเคเรียบร้อยเราได้รู้ถึงผนึกของเมทาทรอนนะครับแล้วก็ เนื้อหาของเทพเจ้านะที่เขาบูชากันก็คือ เขาบูชาเทพใน Silent Hill มั้ง นะครับโอเค นะก็เดี๋ยว part หน้าเราจะไปหาทางกลับกันนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่า ต้องไปทางไหนนะ โอเค ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับใครที่ชอบในผลงานของผมนะครับก็สามารถกดติดตามผลงานของผมไปได้นะครับผมก็ได้ทำคลิปที่มีสาระบ้างไร้สาระบ้างนะครับแล้วก็สนุกเอามันอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปนะครับผม ใครมีคอมเมนต์ game ใดที่ผมเล่นนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยและเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย